วันนี้เรามาเดินเที่ยวสถานีเกียวโตกันนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจากที่สถานีเกียวโตฝั่งโรงแรมแกรนเวียนะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้ดูว่าสถานีเกียวโตของเราใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน หลายคนอาจจะคิดว่าเกียวโตคือเล็กหรือเปล่า นี่ความภูมิใจของคนเกียวโตนะคะ สถานีเกียวโตคือใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ถ้าใครไม่รู้ก็อาจจะหลงได้นะคะ นี่สถานีเกียวโตเราขึ้นมาฝั่งขวานะทุกคน เดี๋ยวเอจะพาไปดูวิวข้างบนนะคะ ก็คือขึ้นตามบันไดเลื่อนมาเลย มันจะสูงมากๆเลยก็ขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค ก็ขึ้นไปอีก นี่ ขึ้นมา ถ้าเกิดคนไม่รู้ขึ้นมาตรงนี้มันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปมุมแรก นี่ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปสถานีเกียวโตมุมแรกนะคะ ที่เออยากจะแนะนำ ก็คือยืนมุมตรงนี้ มันจะมีจุดยืนถ่ายรูปเลย เดินมา นี่ มันจะเป็น standing นะคะ standing position ก็คือยืนตรงนี้สำหรับแบบว่าจุดถ่ายรูปเลย แล้วเราจะให้นายแบบของเรายืนหันหลังจากจุดถ่ายรูป โอเค <laughs> นี่เห็นไหม พอเรายืนแล้วเราก็จะได้แบบว่าจุดถ่ายรูปแบบนี้เลย จุดที่หนึ่งโอเค <laughs> โอเค แล้วเราไปจุดที่สองกันต่อเลยค่ะ ไป เห็นไหม ถ้าใครอยากถ่ายรูปมันสูงมากนะ เห็นไหมไม่เห็นด้วยเห็นด้วย ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้น 10 นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกขึ้นลิฟต์ก็ได้นะทุกคน แล้วก็กดไปที่ชั้น 10 มันก็จะเป็นสกายเวย์นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากชมวิวเรื่อยๆ ก็คือเดินมาได้ นี่ เดินไปเลย แต่ว่าถ้าขึ้นบันไดเลื่อนมันก็จะ feel ชมวิวตามจุดต่างๆไปได้เรื่อยๆ วันนี้อากาศดีมาก ห้องน้ำนะมีแกลเลอรี่ด้วยค่ะ มีเกียวโต Station Gallery แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ ที่นี่นะคะเป็นแกลเลอรี่มีต้นสน น่ารักน่ารัก มีร้านอาหาร อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ จริงๆซื้อกาแฟ แล้วก็เอามานั่ง ชิลๆตรงนี้ได้เลย ว้าวมากใช่ไหม บางคนอาจจะไม่คิดใช่ไหมว่ามีแบบว่าร้านอยู่อย่างนี้แอบอยู่ด้วยอะค่ะ เนี่ยแล้วข้างในแบบโอ้ข้างในสวยมาก หรือจะต้องกินกาแฟก่อน โฮล่า คิดว่ามีมัทฉะด้วยนะ มีเพลงญี่ปุ่นมีเคาน์เตอร์ด้วยค่ะ ดีมาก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  ขึ้นมานะถ้าใครไม่อยากคนเยอะอะค่ะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นด้วย ขึ้นไปอีกดู ที่นี่เพิ่งเปิดไม่นานนะ เพิ่งเปิดตอน10 มีนาเอง แล้วก็มีมัทฉะด้วยนะคะ ร้านน่ารักมาก chic chic cool cool เลยแวะมานะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีเลโก้ brick อันนี้ คือเขาเอาเลโก้อะมาต่อเป็นสถานี JR เกียวโตที่นี่ อยากดูแล้วใช่ไหม มาดูกันค่ะ ว้าว นี่ เขาก็จะบอกมีประวัติให้อ่านหมดเลยนะ ทำมาปีไหนปีไหน ก็ขึ้นมาดูได้แล้วก็ที่ไอเนี่ยค่ะ มีโชว์ไฟด้วยนะกลางคืน ช่วงนี้เป็นอันนี้ซากุระมีทุกฤดูเลย มีคนเล่นเปียโนให้ฟังด้วยจ้า นี่ทำมาจากเลโก้ 301,584 ตัวค่ะ ใช้เลโก้ทั้งหมด ก็คือสถานีเกียวโตเป็นไง ว้าวไหม ว้าวเลย ว้าว โอ้ยเอกก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย เห็นครั้งแรกเลย 300,000 ตัวค่ะ โอ้ยเอกก็เห็นครั้งแรก โอ้ยอันนี้โรงแรม น่ารัก อุ้ยทำเหมือนมากจ้ะ โรงแรมนะจ๊ะ นี่ คนญี่ปุ่นเนี่ยให้เลยนะ เรื่องนี้คือสุดยอดเลย นี่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปได้นะทุกคนดู หรือว่าใครซื้อเบนโตะมาแบบนี้ก็มานั่งทานได้ แล้วก็บางครั้งก็มีเปียโนเล่นให้ฟังด้วยนะ นี่เอาอาหารมานั่งกินบนนี้ก็ได้นะ ไปเราจะขึ้นไปสกายเวย์นะคะ ว้าว วันนี้แดดดีจริงๆ ขึ้นมาปุ๊บ อันนึงที่แบบ เอกับทาการู้สึกว่าไม่เหมือนไทยมากก็คือบันไดเลื่อนอะ บันไดเลื่อนที่ญี่ปุ่นช้า ทากาบอกว่าเหมือนเขาคำนึงความปลอดภัยก็เลยแบบว่า ให้ช้าๆหน่อย นี่ วิวขึ้นมาเลยข้างบน นี่เป็นไง ว้าวค่ะ สกายเวย์เป็นไง ว้าวแต่หลายๆคนอาจจะดู Omiyage มาอาจจะพอจะจำได้ใช่ไหม มันเป็นทางเชื่อมต่อไปอีเซตันนะคะ ที่เดียวกัน ไป JR ไปราเมง restaurant นะคะ อันนี้คือเราอยู่ชั้น10ถ้ากดลิฟต์มาก็คือชั้น10นะคะ ก็เดิน อันนี้มันถ่ายรูปแบบว่าวัยรุ่น ดูเถอะ แผ่นดินไหวก็น่าจะโอเคดูโครงสร้างนะคะ โอ้โห โครงสร้างแบบดีมาก นี่ขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยสกายเวย์นะขึ้นมาสกายเวย์ นี่สถานีเกียวโต ไม่เอ้ย ถึงแล้ว ว้าวไหม เห็นไหมวันนี้อากาศดีมาก ดีมาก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  จากที่นี่ก็จะเห็นด้านล่างหมดเลย ที่เราดูเลโก้เมื่อกี้ แล้วก็เห็นเมืองเกียวโต ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเกียวโต 360 องศานะคะ ต้องขึ้นไปที่เกียวโตทาวเวอร์ ค่าขึ้นคนละ 800 เยน ก็คือเข้าจากด้านล่างตรงนั้นนะคะ ข้างล่างโรงแรมแล้วก็ขึ้นไป เพื่อชมวิวเกียวโต 360 องศา แล้ววันนี้อากาศดีมาก ถ้าขึ้นไปต้องเห็นเมืองเกียวโตหมดเลยนะคะ เห็นไปถึงอาราชิยามะเลยแหละ เห็นวัดน้ำใสด้วยนั่นน่ะ เห็นอันนั้นด้วย แต่ในกล้องน่าจะไม่เห็น ฟูชิมิค่ะ เห็นโทริอิฟูชิมิด้วย โอ้มาถ่ายรูปได้นะทุกคนมาเช็คอินตรงนี้ก็ได้ไม่ซ้ำใครนะคะ รับรองแล้วก็เดินออกมาเรื่อยๆนะทุกคน เดินตามทางมามันก็จะมาเข้าตรงนี้ ราเมง เป็นโซนราเมงคือใครชื่นชอบราเมงคือมาเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีราเมงทุกๆหลายๆจังหวัดรวมอยู่กันที่นี่เลยนะคะ มีราเมงเกียวโต ราเมงฮากาตะ ราเมงอะไรเงี้ย ก็ ขึ้นมาชั้น10หรือว่าถ้าใครไม่อยากอันนี้ก็กดลิฟต์มาชั้น10ได้เลยค่ะ นี่ร้านเยอะมาก ถ้าทากะเหรอ นี่นางเข้าร้านนี้ค่ะ ถ้าใครจำได้ โอ้ยวันนี้คนน้อยมาก นี่ ทากะก็จะร้านนี้แล้วมันก็จะมีแบบเยอะมากเลยนะคะ ไหน ถ้าจะกินอันนี้ ซุปขาวฮากาตะ มีหลายร้านเลย บางร้านก็มาจากโอซาก้าก็มีนะคะซึเกมิงก็มีใช่ ก็แล้วแต่ใครชอบเนี่ยซึเกมิงก็มีนะ คนไทยก็ชอบนะซึเกมิงอะค่ะ ที่เป็นจุ่มๆอะ ร้านนี้ก็ เลือกกินได้ แต่ถ้าใครไม่กินราเมง บางร้านก็จะมีข้าวผัดด้วยนะ ข้าวผัดมีเกี๊ยวซ่าด้วย ราคาก็ประมาณ 1,200 หลักพันนะคะ ถึงแบบ 1,500ประมาณนี้ มีเบียร์ด้วย ถ้าขึ้นมาแล้วไม่อยากกิน ราเมงก็ได้ มีพิซซ่าค่ะ แล้วก็มีพวกขนมมัทฉะ แต่อันนี้เออาจจะไม่เคยกินนะ แต่อันเนี้ย ทีรามิสุอันเนี้ยคิดว่าอร่อย มีชื่อเสียง คือขึ้นมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ มีมัทฉะด้วย ใครชอบมัทฉะสายมัทฉะไม่กินราเมง พิซซ่าก็มี เมนูคือเยอะมากประมาณ 1,100นะ ชาเซน มาเลยนะ ขึ้นมาเลยนะลงเอมาจบที่ข้าวออมไรซ์นะคะ กับเป็นซอสแกงกะหรี่หรือว่าซอสอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านกัน ชื่อร้านนี้ชุบ อันข้อดีมากๆ อันหนึงที่เรามาแบบกินข้าวในย่านที่เป็นแหล่งเที่ยวอ่ะ ก็คือมันจะมีภาษาอังกฤษ มันก็จะง่ายกว่าบางทีถ้ามีแค่ญี่ปุ่นก็อาจจะยากใช่ไหมคะ อย่างนี้มีภาษาอังกฤษ คือเขาจะให้เมนูมาเลยเห็นเราเขาเห็นเราเป็นต่างชาตินะ เดี๋ยวเอจะกินเป็นอันนี้ เห็นในรูปมันไม่เยอะไม่น้อยนะคะ คาเล่ออมูไรซ์ อาหารมาแล้วหอมมากไม่เล็กนะ เอว่าสำหรับหนึ่งคนผู้ใหญ่คืออิ่มพอดีค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกเป็นหมู เออไม่ใช่เลือกเป็นไก่หรือว่าเป็นเลือกเป็นเนื้อได้นะคะ ราคา 1,600 ไม่แรงถือว่าโอเคเลยกับคุณภาพ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เดินบันไดขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเจอกับอันนี้ Happy Terrace ค่ะ ก็จะมีที่นั่ง ถ้าใครมีอาหารก็ขึ้นมานั่งบนนี้ก็ได้อะค่ะ ลมเย็นมาก นู่น แล้วก็สถานีเกียวโตอยู่ข้างล่าง ว้าว แต่ถ้าอยากดูวิวไม่เห็นฝั่งเกียวโตนู้นนะคะ มันจะเห็นเกียวโตอีกฝั่งหนึ่ง เรียกสกายการ์เด้นนะ นี่ มันจะเป็นฝั่งที่ อยู่ด้านหลังสถานีเกียวโตนะคะ ก็จะมีห้างอีออนเดี๋ยวให้ดู นี่ ก็คือถ้ามาด้านหลังสถานีเกียวโตก็จะมีห้างอีออนค่ะ อยู่ฝั่งนี้ห้างอีออน แล้วที่เนี่ยก็จะมีโรงแรมข้างหลังสถานีก็มีโรงแรมอีกเยอะมากๆมิยาโกะโฮเทล เคฮังโฮเทลนะคะ JS ไอบีชนะคะ แล้วก็มีอาวันตี้ในอาวันตี้ก็มีดองกี้นะทุกคน ก็คือข้างหลังสถานีเกียวโตจะมีห้างชื่อว่าอาวันตี้ ในอาวันตี้ก็จะมี GU มีดองกี้อะไรอย่างงี้นะ เผื่อใครแบบว่า พักแถวนี้แล้วอยากหาดองกี้ก็คือ อยู่ด้านหลังสถานีเกียวโตนะ แล้วก็ถ้าเดินมานิดนึงก็จะเห็นแค่นี้ เกียวโตทาวเวอร์ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขึ้นมานั่งทานข้าวทานขนมได้ ที่เราเริ่มเดินคลิปนะคะ เราขึ้นไปทางฝั่งขวา แต่ถ้าใครไม่ขึ้นมาฝั่งขวาก็จะขึ้นมาฝั่งซ้ายทางนี้ ขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ ขึ้นมาถึงนี้ชั้น10นี่ ถ้าอยากชมวิวเรื่อยๆก็คือมาแล้วก็จะมาออกชั้นราเมงก็คือตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือมันมาได้สองฝั่ง ใช่
Please stand in two lines without walking on the escalator.
จากเราขึ้นไปกินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เวลาพักนะทุกคน แต่ว่าเอก็ยังอยากจะพาทุกคนเดินต่อ คือจริงๆอะที่สถานีเกียวโตถ้าเราลงไปชั้นใต้ดินอะ มันคือสวรรค์ของสาวๆนะคะ ที่ชั้นใต้ดินก็จะมีพวกเครื่องสำอาง พวก การ์ตูน พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน มาจากสถานีเกียวโตใช่ไหมคะ เราก็มีทางไปดูวิวเมื่อกี้กับอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆอ่ะบางทีอ่ะเอก็จะมาซื้อพวกลิปสติกเครื่องสำอางของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกน่ารักก็คือจะมาซื้อที่นี่ด้วยนะคะ ก็ลงไปชั้น B1F จะมีร้านชากงชาด้วยนะคะ ก็ถ้าลงข้างล่างไปมันก็จะเป็น มี coin locker ด้วย อันเนี้ยสำหรับสาวๆเอแนะนำนะทุกคนก็คือให้ลงมา ชั้นใต้ดินมันก็จะมีแบบว่า ร้านช้อปปิ้งด้วย shopping mall เขาเรียกพอต้า shopping mall แล้วก็เป็นทางขึ้น subway อะไรเงี้ยก็คือลงมา ทางเดียวกันนะคะ ก็จะมีร้านหนังสือด้วย มีร้านของฝากเล็กๆน้อยๆมีร้านขายยาด้วยค่ะ ร้านหนังสือ ร้านขายยา ร้านตัดผม มีร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็จะ ชั้นนี้ก็จะเป็น พวกร้านขายของเครื่องสำอางเสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะคะ มีชากงชาด้วยอ่ะ ถ้าลงไปข้างล่างที่สุด มีร้านขนมปังด้วยเผื่อใครอยากกินขนมปัง มีร้านขายเครื่องสำอางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์เกาหลี นี่มีร้านกงชาด้วย เผื่อใครอยากกินกงชานะคะ มาได้ แล้วก็มีร้านขายของ แล้วก็ข้างในเข้าไปก็จะเป็นอิเซตันครับ เดินเดินเดิน มาด้านหน้าเกียวโตทาวเวอร์นะคะ นี่ ถ้าเดินไปด้านหลังเกียวโตทาวเวอร์จะมีตึก ที่สามารถช้อปปิ้งได้อีกที่หนึ่งก็คือตึกโยโดบาชิอะค่ะ ก็คือเดินมาเรื่อยๆเลยนะ เดินมาตามป้ายรถเมล์นะคะ ค่ะโยโดบาชิก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามี GU Uniqlo เหมือนกันนะ ด้านล่างสถานีก็มีร้านอาหารด้วย เนี่ย อยู่ตรงข้างขึ้นบัสเลยค่ะ เผื่อใครไม่รู้นะว่ามีโยโดบาชิด้วย เพราะว่าถ้าเป็นที่โอซาก้าก็จะเป็นโยโดบาชิ อุเมดะใช่ไหมคะ ถ้าที่เกียวโตก็จะอยู่ที่นี่ ด้านหลังสถานีเกียวโต สูบบุหรี่แยกนะทุกคน ถ้าใครสูบบุหรี่ก็คือต้องมาอยู่ ที่สูบบุหรี่ห้องที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็ เดินมาก็จะมีสตาร์บัคมีแมคโดนัลด์ด้วย เดี๋ยวเราข้าม เดินตามเสียงปี้ปิ้วปิ้วมา นี่ มีเด็กเกียวโตทาวเวอร์ค่ะ ใครจะลงไปข้างล่างมีร้านของฝากด้วยก็ได้นะ ข้างล่างตึกอะค่ะ หรือจะเดินมาก็มีบัค ที่นั่ง เดินมาอีกจี๊ดเดียวก็เจอแล้ว มีเดินตรงมาจะเห็นสตาร์บัค เผื่อใครอยากซื้อแก้วสตาร์บัคนะคะ ตึกโยโดบาชิมี GU ABC มาร้านรองเท้านะคะ แล้วกล้องนิคอนโซนี่มีหมดเลย นี่ ก็ ข้ามมา มีเบอร์เกอร์คิงด้วย เคยรีวิวไปแล้วนะเบอร์เกอร์คิงก็อร่อยดีนะ เผื่อใครไม่อยากกินแม็กก็ เบอร์เกอร์คิงก็ได้ แล้วก็ขึ้นไปที่ตึกเลยค่ะ เกียวโตโยโดบาชิ ด้านข้างนอกร้านอาหารนะทุกคนข้างบนนะคะ ชั้น6อันนี้คือเป็นศูนย์อาหาร ชั้น6ชั้น1ก็จะเป็นเบอร์เกอร์คิงนะคะ แล้วก็ชั้น6ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยเผื่อใครแบบไม่อยากกินฝั่งนู้นก็กินที่นี่ก็ได้ แล้วก็มีแบบเสื้อผ้าขายอะไรเยอะแยะเลย GU Uniqlo แว่นยี่ห้อจินนะคะ แล้วก็มีร้านขายรองเท้า ABC Mart มีร้านที่เป็นร้านแบบอุปกรณ์กีฬาด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่ขายพวก ข้าวของเครื่องใช้นะคะ กล้องญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากดูมาดูได้นะ ข้างล่างเกียวโตทาวเวอร์ก็จะมี food hall ด้วยนะคะ B1F ลงมาเลย ลงมาเลย นี่เลย ลงมาแค่แป๊บเดียวก็จะมีร้านเยอะแยะเลย มีเบอร์เกอร์ มีแพนเค้ก มีไก่ย่าง มีเทมปุระ มีซูชิ มีร้านน้ำ นะคะ มีซึเคเมง แล้วเข้าไปก็คือแบบนี้เลย โอเค นี่ เข้ามาร้านก็จะสวยๆแบบนี้เลย มีภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย
本日もご利用いただき誠にありがとうございます。
แวะมานะทุกคน มีร้านเต็มเลย
フードホール内の店舗以外の飲食物の持ち込みや
ที่นั่งมากมาย
長時間の勉強、打ち合わせでの。
ก็ถ้าเดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมีร้านชาเขียวนะ มีชาเขียวปั่น ที่เอชอบมากอันนี้ อูจิมาชะก็มีนะคะ คือไม่ต้องไปถึงอูจิถ้าอยากกิน ถ้าเมนูแนะนำก็จะเป็นเคียวลาเต้อันนี้นะคะ เคียวลาเต้ปั่น อร่อยมาก 583 เยนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูซากุระอันนี้ Spring Special นี่ชื่อร้าน เขียวที่อยู่ด้านล่างตึกก็มีนะ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ เคียวลาเต้อร่อย กาแฟชาเขียวเกียวโตปั่นนะคะ ของอูจิ อยู่ด้านล่างตึกนี้เลย เกียวโตทาวเวอร์ ซากุระก็เริ่มมีใบสีเขียวออกมาแล้วนะ ใครมาช่วงนี้ถือว่าโชคดีมากเลยปีนี้ซากุระบานช้าค่ะ เป็นไง สถานีเกียวโตใหญ่นะ นี่เอยังไม่ได้เดินไปข้างหลังเลยนะเนี่ย ข้างหลังก็มีห้างอีออนมีอะไรอีก มีแบบเยอะมากเลยค่ะ ร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือยี่ห้อนี้เลย ขนมอันนี้อร่อยมากของเกียวโต ชาโนกะ คือแบบบางคนก็จะซื้อกลับเป็นของฝากแต่ราคาแพงนิดนึงแต่ว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นรูปเกียวโตทาวเวอร์ด้วย สวยมาก เดินข้ามถนนมาก็คือเจอเลยนะคะ
วันนี้นะเรามาโรงแรมเกียวโตกรันเบีย บุฟเฟ่นะบุฟเฟ่อาหารเย็น มีอาหารหลายชนิด น่าจะจะอร่อยกว่าไหม กุ้งทอดมีสเต็กแซลมอนด้วยนะสั่งได้เลยจัง มีพิซซ่าด้วย
อุ้ย
เขานี้ไอ้จังเขาเรียกว่า บุฟเฟ่เอ็กซ์โปโอซาก้าจัง
อ๋อชื่อเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เลยข้างในมี6จังหวัดใช่ไหม
ใช่เออ
ใน6จังหวัดอาหารรวม
อ๋อ อ๋อ
อันนี้แบบมาพิซซ่าน่าอร่อยนะ
เออใช่ ตอนนี้เอาของหนักมาก่อนเลย
อือหือ
อุ้ยมันมีอันนี้ด้วยเหรอ น่าอร่อยมากอะ
พาสต้าด้วย
เหมือนแบบ ใช่พาสต้าวัน
ก็มี ซาลาเปาข้าวเกี๊ยวช่างไห่ใช่ซาลาเปาช่าง แล้วก็มี อาหารทะเลเนาะ
อืม
อาหารทะเลโฮตาเตะแซลมอนโอ๊ย ไม่เคยเห็นก็มีกุ้ง ปลาใช่ไหม เขาจะทำให้ อ่ะซูชิทำให้เขา สลัดก็1 2 3 4 5 6ชนิด มียูบะด้วยครับอาหารยูบะแล้วก็ฟูอันนี้ทากาโช ปลาต้มนิชินนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนประมาณอาหารปีใหม่เนาะ แล้วทุกอย่างแบบผักดองก็มี
ใช่ไหม ทุ่มครึ่ง ก็ปิดพอดี
ได้ไหม
อร่อยมากอะ
อืม
ข้าวไม่ค่อยเปรี้ยวอร่อย
ไม่ใช่แค่ตัว เลือกกิน
ถ้าคนอยากกินบุฟเฟ่ต์เกียวโตก็แนะนำที่โรงแรมนี้นะคะ
แล้วก็ไม่ช่วยกินเพิ่ม
ไอ้
いただきます
โอเค
โอเคไหม
จำไปหยกใช่ไหม
ครับ
ขึ้นไปกิน
แต่ระหว่างนี้ ทุกคน มีอาหารหลายหลายชนิด เกือบ50กว่า
แต่ว่าเหลือถูก
โอ้สุดเดียว อันนี้คือฟุ ที่อาหารเกียวโตนะ อืม รู้ว่าทำไมผมมากเลยยังไม่หมดมีอีกหลายชนิด
ไอจังกินนี้น่าจะอิ่มพอดี
ต้องกินหลายชนิด ดูดีครับดูดี ชอบมาก กรุบกรุบ แค่นี้ไป ดูรอบสามครับ
อืม
อร่อยมาก
<laughs> ให้กี่คะแนนครับ
ข้าวอร่อยมากโรยกัน
อืม
見て八つ橋桜餅ゴミ何あれ
ช็อกโกแลตกับ rum raisin
うーสุดเดียวชอบใช่ไหม
มีให้เลือกเยอะเลย
แล้วก็หมดแล้วก็桜餅แล้วก็八つ橋
ชิไซนะชิไซนะ
小さいのこれ八つ橋ดีไหม
อืม
หมดกินหมดอุ้ยน่าอร่อยมากมีเจลลี่ไอติมเค้ก
ทำไมกินเหมือนกันเลย
八つ橋ทั้งหมด桜餅ก็มี
ทำไมเธอเลือกเหมือนเอจังอ่ะ
อืมดูเอจังอยากกิน
โอ้